Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live.
เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองพิมพ์ลายนะคะ ลายผ้าสวยมาก ลายผ้าตัวนี้เขาจะเป็นมาเป็นช่อใหญ่นิดนึง แล้วก็เป็นสีแบบฟุ้งๆ เรียบหรูคุมโทนนะคะ จะเป็นสีโทนเข้มหน่อย ลายสวยมาก แล้วก็ texture ผ้าเขาจะออกเป็นเนื้อทรายเล็กน้อยนะคะ จะมีน้ำหนักทิ้งตัวดี แล้วก็ด้านในซับด้วยผ้าสีพื้นอีกชั้นหนึ่ง detail ตัวนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นผ้าชีฟองที่โปร่งหน่อย ไม่มีซับ แล้วก็แต่งด้วย trim ลูกไม้นะคะ เย็บกด ยาวถึงด้านหลังเลยนี่พร้อมกระดุม 3 เม็ดนะคะ ส่วนท่อนล่างก็จะแต่งด้วยระบาย 2 ชั้น รอบเลย จังหวะรูดระบายสวยมากนะคะ นี่ก็จะเป็นโค้งขึ้นไป ตัวนี้สวยหวานแล้วก็กุ้นคอค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวนี้ เขาจะใส่ทริมลูกไม้ให้มันลิงก์กันหมดเลย ส่วนที่ลำตัวก็จะเป็นตีเกรดซ้ายขวานะคะ ทรงแขนตัวนี้จะเน้นใส่แบบถ่วงทิ้งๆนิดนึง คือจะไม่มีลังผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านใน จะเป็นสม็อกแล้วก็ลูดจีบรอบแขนนะคะ กับหัวไหล่ นี่กับช่วงไหล่นิดนึง เวลาใส่เขาก็จะปล่อยๆทิ้งๆ พร้อมระบาย2ชั้นเหมือนกัน อันนี้ก็ต่อผ้าเข้าไปนะคะ ลายผ้าสวยมาก แล้วก็มีน้ำหนักทิ้งตัวสวย อันนี้จะเป็นสีเขียวนมๆนะคะ เขียวอมฟ้ามิ้นๆหน่อย สีนี้ก็น่ารัก ลายดอกจะพิมพ์เป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ นี่สีดำเขาก็จะหรูดุขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความหวานของทริมลูกไม้ของดีไซน์ระบายนะคะ ตัวนี้คือสวยทั้ง3สี เพราะว่าลายผ้าเขาสวยมาก แล้วก็ detail เรียบหรู ใส่ง่าย match ง่ายนะคะ จะไม่ได้เน้นตัดต่อผ้าเยอะมาก จะมีแค่ผ้าโปร่งช่วงอกนิดนึง มีทั้งหมด3สีนะคะ ไซส์ S ถึง 3XL ขาวเขียวแล้วก็ดำนะคะ
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world. It's such a beautiful sky, makes me wanna fly. Sun shining so bright, it makes me open my heart, my heart. I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world, I just wanna say, hey world.